นี่ไม่ใช่หน่วยรบของรัฐบาล แต่มันคือกองกำลังรับจ้างที่โลกทั้งใบต้องกลัว ห้า สุดยอดทหารรับจ้างที่โลกต้องเกรงใจ อันดับ ห้า Aegis Defense Services อังกฤษ หน่วยปฏิบัติการเงียบที่โผล่ทุกจุดเสี่ยง ปกป้องทูต คุมฐานน้ำมัน ฝึกตำรวจอิรัก Aegis คือนักฆ่าทางยุทธวิธีของตะวันตก อันดับ สี่ Dankoff International สหรัฐ ฝึกกองทัพอัฟกัน บินลาดตระเวน แทรกซึมกลางดินแดนศัตรู Dankoff ไม่ใช่แค่ทหารรับจ้าง แต่มันคือรัฐในเงา อันดับ สาม Academi อดีต Blackwater สหรัฐ ชื่อเสียงฉาวระดับโลก ยิงไม่เลี้ยงในแบกแดด ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อแต่ฝีมือยังเดือด คิดจะจ้าง คิดให้หนัก เพราะพวกนี้ยิงก่อนถามที่หลัง อันดับ สอง Wagner Group รัสเซีย ไม่สนกฎหมาย ไม่กลัวนานาชาติโผล่ทั้งยูเครน ซีเรีย ลิเบีย แทรกซึม ลอบสังหาร คุมทรัพยากร วากเนอร์คือทหารผีในสงครามยุคใหม่ อันดับ หนึ่ง Executive Outcomes แอฟริกาใต้ ยุค เก้าสิบ ใครๆ ก็รู้จัก แก้เกมสงครามกลางเมืองในแอฟริกาแค่ไม่กี่เดือน ถ้าเงินถึงศัตรูของคุณก็จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย นี่คือเงามืดของสนามรบที่คุณไม่มีทางเห็นจากข่าว แต่พวกเขาทำให้ศึกจบเร็วกว่าใคร